มีน้องใหม่มาด้วยวัน
นาที ไม่หยุดไม่หยุดครับ เข้าออก พยายามนะพยายาม นี่แบบนี้ถูกแบบนี้ถูกครับไปหลัง ตั้ง ดีมากไปข้างหน้าอีก ตั้งจับ
แล้วแม่นแม่นดิ ถ่ายแล้วแม่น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  เออ
ลงโอเคทำให้เร็วจับ ไม่กระทืบไม่กระ ลง จับ ลง จับ ลง จับ เตะมาสลับ ข้าวเขาเล่นได้ มาครับทำเยอะๆครับ
เบา อ้าว เยี่ยมพี่หนวด เอา เอา สวยสวย อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโชว์เก่า โอ้ เยี่ยม
โอเค เปลี่ยน เปลี่ยนข้างดิถ้าเขาตาม
ขอลูกบอลด้วย
อ๋ออะไรกันต่างว่า
โอ้ เออ โอ้ โอ้เยี่ยม โอ้ เยี่ยม
ไม่จบวันนี้ไม่จบครับ แย่งมา โอเค นี่ครับ
ถลำ
อ้าวโดนแย่งโดนแย่งโดนแย่ง
เอา
ไปยิงทางไหนดีไปยิงทางไหนดี แย่ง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 ไม่ออกต่อไปต่อไปต่อไปยังไม่ออกยังไม่ออก
เอา มา นี่
แย่งให้ได้เข้าไปแย่งบอลให้ได้
เออได้แล้วได้แล้ว
นี่ก็จบง่ายๆจบง่าย เยี่ยมมาก ไม่ก็ความคิดก็ได้
เยี่ยม
เรากับน้ำคนเดียวมีเรากับน้ำสองคนใช่ไหมที่เล่นได้นะ
อือหือ เยี่ยม
แย่งมาแย่งมา ไปไปฮะพี่บอลพี่บอลคนเดียวไอ้ผู้เป็นพี่ไม่แย่งทำไมจริงฮะ แย่งมาแย่งมา
เยี่ยม โอ้โห สวย
เอา
เอาเอาเอา
หลังเหนียวหลังเหนียว
เออ
เออ
เอาโดนปั๊มแล้ว เออ โอ้ โอ้ เอา สวยสตางค์สวย เฮ้ย เอา อ้าวหลุดแล้ว อ้าวเฮ้ย ยังไง ปั๊ม ปั๊ม เออวันก่อนมันยิงยัดพี่ใช่ไหม
ต่อบอลต่อบอล
อ้าวมาแล้วเอาแย่งอีกแล้ว ไปหลุดแล้วหลุดแล้วยิง เอ้า เสร็จไอ้น้องลาว ไอ้น้องแย่งเลย พาไปพาไป เยี่ยม โอ้ ไปไปนาวาไป ขอบอลขอบอลโอเค เอาเล่นลิงก่อนเล่นลิง โอ้ย เยี่ยม เยี่ยม เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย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 ด้านหลัง
พอดีเลยสีแดงพอดีพอดีกับสีเหลืองพอดีเลย
กระเป๋าตังค์อยู่ในนั้นแหละอยู่ในกระเป๋าดำนั่นแหละหาดู เปิดกระเป๋าดำดู เออ มันมีสองช่อง เออ เยี่ยม ยำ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  หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วไป เอ้ยเอ้ยเอาไม่ได้อีก
นะครับ โอเคนะรู้จักรถเสียยังรู้จักแล้วนะเคยใครเคยเจอมั้ง ใครเคยเรียนมั้ง นี่เคยเรียน ซ้อมเหมือนเดิมนะครับ นั่ง